มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ นี่ เฮ้ย เห็นเลยนี่
เป็นหยัง
เลขโผล่ในแขน
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับพาท่านผู้ชมนะครับไปที่ศาลดอนปู่ตานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะนะครับมาขอต่องวดด้วยพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ขี่มอไซค์มานะครับวันนี้ขับมอไซค์มานะครับมา
นี่ขอปังๆเด้อปู่เด้อ
ขอโชคขอลาภต่องวด
ค่ะ
นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับพาพี่น้องมาเบิงมาฮอดนี่เรารู้สึกเย็นสบายเลย
น่ะลมยางแห้งเพราะแต่เขามาปรับลมเลยบ่สัก
มันก็จะเข้ามาปุ๊บลมเลย
ลมอุ้ยลมยางแห้ง
ลมอย่างแรงนะครับท่านผู้ชมครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับนี่มากันสองคนเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
มากับรถคันนี้ครับ3072นะครับประมาณใบเลขนะครับเด้อ <laughs> โอ้
ป้าดลมแหม
นี่ท่านผู้ชม พอจะขี่รถเขามาในร่มยางแรงเลยครับ
ลมยางแห้งเลย
หรือปูรับรู้บ่งวดนี้ปังแท้ๆแล้วงวดนี้
ซุ่มเย็นซุ่มเย็น โอ้
ฮะ
กระเป๋า
นี่แหละเห็นบ่วิ
ค่ะ
เมื่อนั้นจำได้ว่าวิบอกให้ทายหม่องใด
ในเสานี่น่ะเห็นบ่
ว่าแล้วท่านผู้ชม
นี่วิสีใส่อยู่ว่าเห็นในเสา
3 4 6 3 4 6 6 กับ 9
แม่นค่ะ
แต่เราก็คิดบ่ถึงเนาะเพราะว่าเรา
คิดบ่ถึง
ก็ตั้งใจมาขอเลขธูปเพิ่น
ค่ะ
นะครับบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมอ้าวมามื้อนี้น้ำแบบหลายเลยหลายกว่าเก่า
โอ้ขออนุญาตเด้อปู่อ๋อลมยางแรงใบใหม่กับปิว
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้วิกวดก่อนนะครับผม กวดก่อนเด้อปูเด้อนะครับจะสิได้ขอโชคขอลาภน้ำปู มาเมื่อนี้ขอ3ตัวตรงๆหลดปู
ลูกหลานขออนุญาตทำความสะอาดเด้อเจ้าปู่เอ้ย ขออนุญาตทำความสะอาดก่อน
ผู้เหมือนเพิ่นจัดนางรำไว้อย่าง ระเบียบเลยตัวนี้ อย่างดีเลย
จัดเพิ่นจัดให้อย่างดีเลยตัวนี้
แม่น ประมาณน้อย กลับมาหาปูสูงวดเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้มาทำความสะอาดให้ปู
แม่นค่ะ
ได้มา กวาดทำความสะอาด
กวาดล้างกวาดออกไอ้ กวาดสิ่งบ่ดีออกก่อนเนาะ
เนี่ย
สิ่งไม่ดีให้ออกไปน่ะเด้
งวดละเทื่อก็ยังดีเนาะเดี๋ยวมาหาปู
อ
นะครับ
เราจะเอาแต่ตัวดีๆนะคะเข้ามา อุ้ยลมยังแห้งว่าซั่น
นี่ครับ นี่ร่มดีครับมัน แต่ผม
ลมจั่งซี้คิดฮอดไอ้ ออกพรรษาเนาะ ใบข้าวใบหยังปลิวว่อนจักหน่อยก็บุญข้าวสากตั่ว ข้าวประดับดิน
เดี๋ยวให้รีบกวดก่อนนะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วนะครับลมเย็นสบายนะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาสถานที่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นหม่องซุ่มหม่องเย็นเลย
ค่ะ
หม่องนี้นะครับเป็นศาล ปู่ตานะครับผมประจำหมู่บ้านนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็รกแหน่
ลมแรงครับวันนี้ลมแรง แต่ผมเห็นตัวเลขเป็น97เหมือนเดิมนะครับผู้ชมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่า47นะครับ ขนาดหลังครับผมเดี๋ยวผมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เฮ้ย พี่เสียงยังวะเมื่อกี้ เหมือนเสียงกิ่งไม้ครับไม้ไผ่นะครับมันลั่นนะครับ เดี๋ยวมีฮอนล็อกขับงู ล็อกขาบงู
โอ้แม่นแม่นแม่น ไอ้
เอาไว้นี่ได้บ่ต้องออกแล้วเนาะ
โอ้เจ้าที่ เจ้าที่ผู้เพิ่นเฝ้าเพิ่นผู้เพิ่นหยังอยู่นี่ล่ะ
อาจจะเป็นงูเจ้าที่มันนะครับ แล้วก็แป้นดีแต่ละเนาะ
ค่ะ
ครับร่มรื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำความสะอาดออกโอ้ตะนอนเว้นแท้เดะ ลมเย็นเย็นจั่งซี้
สถานที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็น นะครับ เคลื่อนว่าลูกหลานอยากได้หยังอยากขอหยังเนาะ
ค่ะ
หน้าที่การงานปู่เพิ่นก็ให้เบิดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องต่างๆนะครับผมเรื่องการเรื่องงานเรื่อง
อยากเป็นหมออยากเป็นครูอยากเป็นพยาบาลก็ได้เบิดอะ
อิหยังต่างๆครับผมประสบความสำเร็จ ครับเป็นครูเป็นหมอ เป็นนักกีฬาระดับประเทศระดับโลกนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมคือศาลปู่ตา
ว่าแต่มาบอกว่าแต่มาฮอดมาถึง
ศาลปู่ตาบ้านคำกามนะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นก็จัดให้โลด
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป บอก กล่าวปู่ด้วยกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์วิสุภาพรนะครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับเราพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ ดอนปูตา
ดอยปู่ตา
นะครับดอนปูตาประจำหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขอต่องวดของวดใหม่นะครับ16
ค่ะ
กันยายนนะครับผมวันนี้ที่ศาลปู่ตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วปู่เพิ่งให้รุดไปเนาะ
ค่ะรุดไป
แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชมขอใหม่นะครับขอใหม่ นะครับมื้อนี้เฮาสิมาขอเลขธูป แล้วก็
เซียมซี
เซียมซี
ค่ะ
ขอแค่บนรางบ่ต้องเอาหลายตัว
ค่ะ
นะครับบ่ต้องซ่องหม่องใดเลยถ้าปู่เพิ่นสิให้ก็คือ ตรงๆนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้มีหยังแหน่มื้อนี้มาให้ปู่เฮา
ค่ะ มีขนมนมเนยค่ะน้ำแดงน้ำเปล่าเรานี่ล่ะ
เด้ มียาสูบยาม่วนนำพร้อมยาโบราณ
ค่ะ
เนาะ ลองจุดเทียนเบิ่งลุกบ่ ปังๆโลดเด้อปู่เด้องวดนี้
เหลือสองอันพอดี
ปู่เลาบ่ยากดอก แม่นบ่เลาให้พลาด งวดหนึ่งบ่เป็นหยัง
จ้ะ บ่ได้มื้อนี้มื้อหน้าก็สิได้ตั่วเลาก็สิว่าตั่วเนาะ
แม่น สังเกตว่าเราอยู่ฟังปุ่นเพิ่นจัดกุมารจัดสร้างจัดเคินบริวารปู่
ค่ะ ค่ะ
ไปอย่างดีแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เพิ่นมีจุดเลขธูปนำเด้แสดงว่าเพิ่นมีคนมาขอโชคนำปู่นำอยู่
เพิ่นมาจัดวางใหม่ๆนี่ล่ะบ่ซักเพราะว่าสังเกตเบิ่งดอกไม้ก็ยังสดๆอยู่เลย
แม่น น่าจะวังบ่ดน แม่นบ่ติดก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ลมแรงครับท่านผู้ชมตั้งแต่ขี่รถเข้ามาถึงนะครับท่านผู้ชมลมแห้งเลย
จอดรถปั๊บแม่น
จอดรถปั๊บแม่นลมเลย
ค่ะ
เอาตั้งไว้ซื่อเลย
แต่ว่าอยู่นี่นี่สถานที่ของปู่นี่โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่น
รู้สึกว่าเขามาแล้วก็เย็นเลยล่ะ
เย็นวาบเลยแหละ
ดูสิจับถูก
เลขธูปนี่เดี๋ยวสิเขย่าขอปู่
นี่จับออกมากำนี่เด้อจะนับว่าจักดอกเลยจับดึงขึ้นมาเลย
ปกติเขาใส่ก็ละ9 9 2 18ตัวนี้บ่ได้นับมันมาดึงขึ้นมาเลย
แม่น แม่น16ดอก
16ดอก9 2 18ขาดอีกแค่2ดอกเองเป็นหยัง
16ดอก
สาธุสาธุปู่เด้อดูนี่ธูปในนี่เป็นธูปเสี่ยงทายเด้อปู่คันแม่นปู่สิให้ตัวใดงวดประจำวันที่16กันยายนนี่ให้ปู่หยิบออกมาในธูปเด้อปู่เด้อธูปในนี่ก็ให้ขอให้เป็นเลข3ตัวชัดๆอย่าให้พี่น้อง
ค่ะ
FC เพิ่นได้แปลยากให้เห็นออกมาตรงๆเลยลูกหลานมามื้อนี้บ่ขอหลายขอแบบบนกับล่างเท่านั้นเอง
ค่ะ
เนาะเป็นแนวทางกับ FC เด้อปู่เด้อ
โอ้ออกมาสองเลย
แป๊บเดียวเอาตัวบน
ฮะ
เอาตัวขึ้นบนเพราะว่าปู่เราต้องจับวางให้ข้างบน
อ๋อกุมารเนี่ยก็คือ
กุมาร
น้ำแดงก็คือน้ำแดงมาให้กุมาร
น้ำแดงแม่น กับบริวารปู่นะแต่เพิ่นก็สิจัดแจงให้เพิ่น
ค่ะ ขนมนมเนยก็มี
จุดธูปไหม
ใครได้มีแก๊สนี่เนาะถ้าบ่มีแก๊สนี่จุดยากเลย
จุดยากจุดยากมันลมแห้งอีหลีมื้อนี้ไกลแล้วเด้อครับหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับท่านผู้ชมหลายๆสถานที่ที่เราจะไปเนาะเพื่อจะไปนำตัวเลขให้
ค่ะ
FC ครับยังไงก็ขอกำลังใจจาก FC ด้วยเด้อนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์เนาะนะครับผมให้กำลังแรงใจกันนะครับช่องบ่าวศักดิ์คักอโรแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับยังไงก็ฝาก FC ด้วยนะครับเดี๋ยวลูกหลานขอจุดธูปไปเด้อปู่เด้อนี่ธูปตัวเลขนี่ปู่หยิบออกมาให้เหรอ เอามาบอกกล่าวปู่นำกันนะครับเด้อพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศเฮานะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
ที่รักสมรักษาหรือเจ้าที่
แม่น
อยู่ในสถานที่ของบริเวณของดอนปู่ตาเนาะ
พร้อมโดยปู่ตาเฮานี่ล่ะมื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดวิสุภาพร
ค่ะ เป็นลูกเป็นหลานของปู่เด้อ
แม่น
มื้อนี้เป็นตัวแทนของ FC
เป็นตัวแทนของ FC ทั่วโลกทั่วประเทศตั้งแต่ผมพาเพิ่นมาฮู้จักกับปู่นี่
ค่ะ
พี่น้องเพิ่นก็ให้การต้อนรับเนาะให้กำลังแรงใจหลาย ปู่ก็เคยให้โชคให้ลาภเพิ่นแม่นอยู่เด้อปู่เด้อตามที่ขอมาตั้งแต่เดือน 6 เดือน 7
ก็บ่ทันได้ถือคักๆให้สามตัวตรงๆรางวัลที่หนึ่งน่ะ
แม่นบ่ได้ถือคักๆดอกปู่ก็เข้าอยู่ แม่น
ค่ะ
แต่ว่ามามื้อนี้ลูกหลานสิมาขอเด้อปู่เด้อขอ3ตัวตรงๆรางวัลเลขท้ายของรางวัลที่1งวดประจำวันที่16กันยายนนี่ล่ะปู่ให้ออกมานำเลขธูปที่ปู่หยิบมาให้นี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็รางวัลเลขท้าย2ตัวของเลขเซียมซีมื้อนี้ให้เป็นแนวทางให้ FC เพิ่นได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหลายผู้หลายคนเพิ่นตั้งตารอคอยได้ปู่หลายผู้หลายคนเพิ่นก็อยากได้เงินได้ทองเนาะเพื่อสิมาใช้ในการดำรงชีวิตแต่ละมื้อเด้อปู่เด้อจังได๋ก็ให้ซอยลูกซอยหลานปลดหนี้ปลดสินให้ออกมา3ตัวตรงๆของงวด16กันยายนนี่ล่ะปู่สาธุ
สาธุ
มากินมาอยากเด้อปู่เด้อนี่ลูกหลานก็มีน้ำเปล่าน้ำแดง
ว่าถวายปู่เลยล่ะ
ขนมให้ปู่ได้กินได้อยากเด้อปู่เด้อเชิญปู่ลงมากิน
ผู้วันจะขอเลขได้บ่สัก ขอให้ครอบครัวของลูกหลานก็จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดขอให้ลูกสมหวังทุกอย่างสุดแนวเด้อปู่เอ้ย
มื้อนี้มีฮอดยาสูบโบราณมาให้ปู่นำเกินว่ายาสูบใบตอง
แม่นค่ะยาสูบโบราณ สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่น
ผู้เฒ่าเพิ่นมักแนวนี้เด้
แม่นค่ะ
ลมแห้งมื้อนี้ปู่ได้สูบคักๆสาธุเอามาเลยเด้อปู่ขนมนมเนยยาสูบมีเบิด
โอเคเขย่าเซ็กซี่น้ำเนาะ
เซียมซี่ได้บัด
โอ้นี่บ่มันดิ้งเอียงไหมบ่ซักมันต้องไปเกียนใหม่เด้นี่มันเอียงข้างนั้น
โอ้บ่เป็นหยัง
เนี่ยมันถึกนักมันก็สิมันจะลง
ตั้งคือเก่า
อยู่ในนี้มีอยู่10อันเด้อ
0 ถึง 9 มื้อนี้ขอ2ตัว
ค่ะ
เซียมซีขอ2ตัวบ่ต้องขอน้ำปูหลายเลยเอาแบบตรงๆนะครับ สาธุปู
สาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่ตาพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ก็ดี ลูกหลานช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดเป็นลูกหลานของปู่นี่ล่ะมาขอพึ่งบุญบารมีนำเจ้าปู่ ลูกสิขอเยาเซียมซีเขย่าเซียมซี
ขอเขย่า <laughs> ขอเยา
ขอเขย่าเซียมซี ให้ออกมาสองตัวเลขท้ายให้ตรงๆเด้อปู่อย่าให้ได้ปีนอย่าให้ได้กลับได
แม่น
ให้ตรงๆเลย
สมซาสมลือเด้อปู่เด้
ค่ะให้สมซาสมลือให้มีชื่อเสียงที่โด่งดังเด้อสาธุ
อ สาธุ ปิ้ง ออกมาแล้วครับตัวแรก เลข1ครับผม
เลขหนึ่ง
1มาแล้ว1อย่างน้อปู่เอ้ย
อ้าวอีกตัวหนึ่งเด้อปู่ ดึงออกมาโลดดึงออกมาโลด ตัวใดที่มักเอาออกมาโลด
ป้าตีลังกามาให้เลย17ครับผม
17
1771
ค่ะ
นะครับผมรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับผมงวดประจำวันที่16กันยายนเลขที่ออก
17
17นะครับ
ค่ะ
CMC 17เดี๋ยวในระหว่างที่เขารอเลขธูป เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับไปส่อง นะครับดูบริเวณ นะครับฝั่งโน้นนะครับผมที่เพิ่นจัดบริวารปูไว้นะครับ เผื่อมีตัวเลขอะไรดีๆให้เราเป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าหลักๆเราขอเลขเป็นเลขธูปก็แล้วก็เลข CMC นะครับผม ไปกันเลยครับผม บริวารปู่เด้อนี่ มีโชคมีโชค หรือใครเห็นอะไรก็คอมเมนต์ได้เด้อนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นกุมารนะครับ เฮ้ย
หืม
อู้พี่มาเบิ่งเลข8ในแขนกุมารนี่
หืม
เลข8อยู่ในแขนกุมารชัดแฮงว่ะ ท่านผู้ชมครับ อ่ะผมเจอนะครับท่านผู้ชม อุ้ย8อีหยังนี่
เฮ้ย
นี่ในแขนศอกแล้วอุ้ยชัดเจนแฮงพี่
89
ฮะ
89แต่ไม่เห็นเป็น89ได้บ่สัก
เห็นเป็น68ได้นี่มาเบิ่งมุมนี่นี่
นี่นี่นี่เออแม่นแม่น68นี่แต่ว่าเบิ่งอีกทางฟีนี่มัน89มันคือชัดแท้
ตัวนี้แบบ วิขนลุกเลยครับท่านผู้ชม เอามีตัวเลขด้วยนะครับ อุ้ย68
เลขขึ้นนำแขน
เลขขึ้นนำแขนกุมาร
ค่ะ
เฮ้ยอะ
เขาจับได้บ่เนี่ย
หึ
จับได้อยู่บ่
ขอมาที่เอียงหน่อยนึงนะ
เด้อขออนุญาตเด้อ
เอียงเสียงสว่าง
ให้จับเอียงจักหน่อยบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนดอก
เออพ่อพ่อพ่อ
อ่ะ
แห้งปวดวิครับ
ฮะ
พ่ออ่ะนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เห็นมันกันครับท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยชัดเจนเลย กุมารไอ้ไข่ เลขออกอยู่ในแขนกุมารไอ้ไข่มันปู่ตาเฮานี่
สามโตบ่บ่าวศักดิ์
ฮะ
คือจังเป็นเลข4ก็มีน่ะเนี่ยมันก็เห็นสามโตเลยนี่4
สี่
4หยัง
468
แต่ว่าเลข8นี่ชัดแฮง
แม่น468นี่เห็นเลข6หลักข้างกลาง อยู่ใต้เลข4เลย เบิ่งผ่านกล้องเท่านั้นจะเห็นอู้ออก3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ชัดเจนเลยนะครับ ตัวเลขขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม 468เหลือเสือพี่
เดี๋ยวให้ไปเบิ่งใหม่ก่อน แต่ว่าเลข4เด้อข้างบนเห็นชัด4
เห็นไหมเห็นเป็นตัวไหน
4 468ก็ได้ หรือว่า498ก็ได้
498
ค่ะ
เพราะ6กับ9เป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
ชัดเจน
มันเหมือนกับเป็นจังซี่แบบซักนี่เป็นจังซี่แล้วก็เหมือนเป็นจังซี่ลงมานี่แหม
อืม
นี่เลข6กับเลข9นี่มันก็เหมือนกับหัวตัวเดียวกันนี่
เออ
จังซี่
โอ้ก็ตัวเดียวกัน แม่นโอ้ท่านผู้ชมชัดมากเลยนะครับผม 468 นะครับผมหรือว่า 498 นะครับ เอ้า
ค่ะฮะ
ถ้า 49ก็งวดว่าหันดี
ก็แม่น
อุ้ยเต้า
นี่นี่นี่เดี๋ยวสิเขียนใส่อันนี้ให้
แม่นบ่พี่วะ
ที่วิเห็นนี่วิจะเห็นเป็นจังซี่
โอ้ท่านผู้ชมเลขออกที่แขนกุมารไอ้ไข่นะครับผม
นี่บ่าวศักดิ์ที่เห็นนี่คือในกุมารนี่เห็นเป็นตัวนี้เลย นี่เห็นลักษณะนี่
ในแขนกุมารมันบ่
แม่น นี่เห็นเป็นจังซี่แล้วก็
แต่ตัวนี้เห็นเลข46แต่ว่าหางเก่าบ่เห็นแต่ว่าเห็นเป็นบางคนพี่อาจจะเห็นแต่ว่า FC หลายคนอาจจะเห็นคือกัน
ค่ะเห็นบ่เห็นบ่ภาษาในเบิ่งนี่มุมนี่เห็นบ่
เบิ่งดีๆกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่นี่ นี่ ตรงนี้นี่ เป็น4 4แล้วก็ เป็นจังซี่แล้วก็ซักหางลงมาล่างนำเป็นจังซี่เลยลักษณะตัวเลขเป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้นะแต่ว่าใส่หัวตัวเดียวกัน นี่
อ่ะเบิ่งให้เป็นเบิ่งผ่านกล่องก่อน ดูนะครับท่านผู้ชม469หรือว่า498เขาแต่ว่าชัดมากเลยท่านผู้ชมโอ้โห
แต่ถ้ามารอบนั้นเฮาบ่เห็น
บ่เห็นครับท่านผู้ชม ว่าสิพาท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งเห็นเพิ่นจัดใหม่เนาะ
เต็มๆเนาะขันมาบาง
แม่นทำมาบอกว่าหันนี่โอ้
พอดีเพิ่นมาจัดใหม่แต่เฮาก็เลย เดนนี่ เฮ้ยละปากกา ฟ้าปากกามีบ่อยู่ครับ เขียนลงด้วยเนาะ
ปู่สิให้โชค
แขนกุมารเนาะ
แม่นกุมารไอ้ไข่ ดอนปู่ตา
ไข่จังไดไข่จังซี่บ่
แม่น นี่ไปใส่เมโทรแล้วมันจะเป็นไข่ โอ้ท่านผู้ชม เหลือเชื่อมากเลยนะครับ แล้วในมือเพิ่นน่ะถือถุงเงินถุงทองเลยถือถุงทองเลย
แม่นค่ะ
ในมือแล้วถือถุงสีทองอ่ะเป็นถุงเงินถุงทองครับท่านผู้ชมเป็นถุงทองนะครับ โอ้โหชัดเจนมากเลยครับ ฟังเด้อไอ้ไข่เด้อ468หรือว่าเบิ่งจังนึงกับมุมนึงกับ68แต่บ่เอามันสิหลายตัวเนาะ
ค่ะ
เอาให้เป็น3ตัวตรงๆเลย เลขโผล่ที่แขนกุมารไอ้ไข่3ตัวตรงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันนะครับ เลขธูปของปู่ เรามาลุ้นตัวที่3กันนะครับท่านผู้ชม7 7 8เอ้า78แล้ว
78ตัวที่3อีหยังเนาะบ่าวศักดิ์คือสี
ตั้งมุมกล้องดีๆก่อนให้เห็นชัด
ตัวที่3
78
ตัวไหนเนาะปู่เอ้ย3บ่
789หรือเปล่า คือเลขเก่า แม่นบ่ เลขเก่าได้แนวนี่
เลขเก้าบ่
แม่น
เลขเก้าคือสิมาพัวพันอยู่คักแท้บ่าวศักดิ์ นี่ อยู่นี่ก็มี 89 98ที่ว่าอยู่ในแขนไอ้ไข่นั่นน่ะ
เออ แม่น ปู่เพิ่นสิให้โชคเด้นี่
เก้าอีหลีบ่าวศักดิ์
เออเลขเก้าครับท่านผู้ชม มีหน้าล่ะเพิ่นให้ตัวเลข
เพิ่นให้ในแขนนั่น
เพิ่นให้ในแขนไอ้ไข่วิ
นี่
แม่นบ่
จักซี่เลยที่พี่เห็นน่ะ
เพิ่นให้อยู่ในแขนไอ้ไข่ออกมาเห็นชัดๆทุกเทื่อมาบ่เคยพ้อในไอ้ไข่แต่ก็รีวิวอยู่
แม่นแม่นค่ะ แม่นพอมาเห็นเพราะว่า เพิ่นจัดใหม่ จัดรูปใหม่
แม่น
แล้ว แต่เราก็เลยมันมีแนวที่ว่าดลบันดาลให้เราต้องเข้าไปเบิ่งไปเห็นจั่งซี้นะ
ดลบันดาลให้ไปเห็น แต่เห็นชัดๆเลย
เลขเก้า
อ่ะนะครับท่านผู้ชม สรุปแล้วได้เป็น789นะครับท่านผู้ชมอู้เลขเลี่ยงเลยตัวนี้789
เจ็ด ป๊าดติโถ
ป้าปังๆเด้อปูเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้วีถือตัวเลขให้ FC เบิ่ง ครับตอนนี้ปู่ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะยกขึ้นวิ เป็นแนวทางนะครับเด้อท่านผู้ชมเขียนวันที่ยัง
เขียนแล้ว
วันที่แล้ว16 กันยายนนะครับผมเลขดอนปู่ตานะครับผมขอต่องวดเลยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเลขธูปได้789นะครับผม CMC ได้17ส่วนเลขโผล่ที่กุมารไอ้ไข่ดอนปู่ตานะครับผม468หรือว่า498นะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เด้องวด
ค่ะ ให้ออกมาคือจั่งลูกหลานเห็นนี่ล่ะ
แม่น
เห็นตัวใดก็ให้เป็น
FC เพิ่นได้อันนี้
แม่นค่ะ
มีโชคมีลาภนำปู่เนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะได้เวลาปู่เฮาบัดนี้ บอกปู่กลับบ้านแล้วเฮาได้ตัวเลขแล้ว
เด้อเจ้าปู่ แนวใดก็ได้เบิดแล้วล่ะบัดนี้ ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเด้อเจ้าปู่เอ้ย ให้เอฟซีทั่วโลกทั่วประเทศเพิ่น ผู้เพิ่นตั้งตารอคอยให้เพิ่นสมหวังสู่อย่างสู่แนว เพิ่นคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อ คิดทองให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาเด้อปู่ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ อ่ะ นะครับ ขอบารมีปู่นะครับ ปกปักรักษาลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานอยู่ทางไกล ทางไกล ทางไกล ทางต่างประเทศ ในประเทศ ลูกหลานปู่ บริวารปู่นะครับ นำปกปักรักษาเด้อปู่เด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อปู่ งวดนี้ สาธุ